เดิมแบบเท่ๆเลย
แล้วสมมติถ้าจบ 3-0 แล้วมีอะไรจะบอกกับแฟนทีมอื่นไหม
พวกกูกลับมาแล้ว พวกมึงเตรียมเละได้เลย ไม่ว่าจะทีมไหนอ่ะหน้าอินหน้าพรมอ่ะกดให้ดิ้นหมดอ่ะคืองานเนี้ยมึงได้เจอของจริงของจริงเป็นยังไงอ่ะมึงได้รู้จักเลย
สวัสดีจ้ะแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำนะ กับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ ให้เจ๊ดำแล้วก็ทีมงานด้วยก็แล้วกันนะอีหอยหลอดนะอ้าวชีวิตหลังการมาถึงของรูริม รูเบนอโมริมนะจ๊ะผ่านไปเรียบร้อยเมื่อคืนนี้นะ ก็เสมอกับอิปสวิชทาวน์ไป1-1นะ เราขึ้นนำก่อนจากมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ด MBE ในนาทีที่ 2 นะจ๊ะหลังจากนั้นก็เล่นไปเล่นมาตุปัดตูเป๋สเปสปะมากึมมากักเจออิปสวิชเขายิงประตูตีเสมอได้นะ จากโอมาริฮัตชินสันยิงโคตรสวยเลย สุดท้ายทั้งเกมยื้อกันไปยื้อกันมาดีมั่งแย่มั่งสลับสับเปลี่ยนผสมปนเปไปนะ จบที่แบ่งแต้ม1-1นะ รูปแบบการเล่นเห็นแล้วว่าปรับมาเล่นหลัง 3 3 4 3 ตามที่อโมริมเขาว่าเลยนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ดำจะมาประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นของยูไนเต็ดในเกมเมื่อคืนกันแล้วกันนะพวกแกคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ เอ้าเราไปเริ่มกันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะผู้รักษาประตูองเดร the best goalkeeper in the world โอนาน่านั่นเอง โอ้โหสองเซฟจ่อๆของเลียมดีแลบเหลือเกิน เหลือกินเหลือใช้มือแข็งเป็นหินเลย แต่ช่วงหลังนี่ใช้มือเก่งใช้เท้าเริ่มไม่เอาแล้วนะ เริ่มสลับสับเปลี่ยนนะตอนนี้นะ แต่ถือว่าโอเคละเซฟให้ยูไนเต็ดมีแต้มในเกมนี้ใช้คำนี้ได้เลย ไม่งั้นแพ้แน่นอนถ้า2เซฟนั้นไม่สามารถเซฟได้ก็โดน 2 ลูกแน่ๆนะจ๊ะเลียมดีแลบแม่งปวดหัวเลยอ่ะเจอลูกเซฟของโอนาน่าเข้าไปนะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะสำหรับเดอะซ่งติงของเจนะจ๊ะเกมนี้สุดยอดมากเอาไป 8 คะแนน ไปต่อกันที่เซนเตอร์แบ็กตัวขวาอย่างบังมัดนุสแซมัสราวีกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะเล่นได้ดีไม่ได้มีข้อผิดพลาดนะในมุมเจเขาเป็นคนที่ยืดหยุ่นอยู่แล้วเกมรับก็ได้เกมรุกก็พยายามจะฝากบอลไปแดนบนมากขึ้นการยืนเซนเตอร์แบ็กตัวขวาไม่ได้ทำให้เขาดูขัดเขินแต่อย่างใดนะแต่เจ๊ดำมองว่าถ้าเขาเล่นวิงแบ็กน่าจะดีกว่าในมุมเจ๊ดำนะเซนเตอร์แบ็กอาชีพเนี่ยมันน่าจะแบบเอามาเล่นน่าจะดีกว่ามัสราวีเล่นตรงนี้แต่ว่ามัสราวีก็ทำได้ดีในเกมเมื่อคืนนะจ๊ะถือว่าโอเคความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏนะจ๊ะเอาไป 7 คะแนน ไปที่เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายกันบ้างอย่างไอ้จอนนี่เอแวนส์เพื่อนซีของโค้ชคนใหม่อย่างรูเบนอโมริมนะจ๊ะเคยดวลกันมาแล้วคู่นี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่ต้องบอกว่าเอาตัวรอดมาแบบเรียกว่าร่างแหลกก็แล้วกันใช้คำนี้ออกบอลก็ดูเชื่องช้าตามสไตล์วัยที่เกือบจะ40ก็แบบนี้แหละแล้วก็การต้องมาเล่นฝั่งซ้ายร่วมกับดาโลอชหอยชิบหายนั่นคือหายนะดีๆนี่แหละนะพยายามจะแก้ press พยายามจะแกะบอลพยายามจะตัดเกมก็เต็มเหนียวแล้วความทุ่มเทมีความมุ่งมั่นมีแต่ด้วยสังขารมันร่วงโรยกันไปก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคหยวนๆไปก็แล้วกันเอาไป6คะแนนมาต่อกันที่มาตาสยักษ์ดัชเดลิกกันบ้างแล้วกันเซนเตอร์แบ็กตัวหลักคนเดียวที่เราเหลืออยู่ในทีมนะจ๊ะถือว่าทำได้ดีนะโอเคอาจจะเปิดโอกาสให้กองหน้าตัวเป้าอย่างเลียมดีแลบอย่างพวก แซมสโมดิชหลุดเข้ามาล่อเป้าโอนาน่าได้บ่อยมากแต่เขาก็ organize จัดการระเบียบแนวรับแล้วก็เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายที่พอจะพึ่งพาได้จะนำใช้คำนี้ก็แล้วกันหลังจากนี้ถ้าเกิดจับระบบหลัง 3 แล้วตัวนี้ยืนตรงกลางซ้ายประกบด้วยลิซันโดขวาเป็นมากวายเป็นโยโรเป็นดินเดเลฟอาจจะดูดีมีอนาคตกว่านี้กับการยืนหลัง 3 โดยมีเดลิกเป็นหัวใจสำคัญในที่จะมองว่าสภาพร่างกายเอง ความทุ่มเทวิธีการหรือความเป็นผู้นำเขาน่าจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆกับระบบระเบียบนี้นะจ๊ะสำหรับเดลิกนะเอาไป7คะแนน เอาวิงแบ็กขวาของเราอามัดเดียโลนะจ๊ะโอเป็นคนทำแอสซิสต์ได้ตั้งแต่นาทีแรกเลยให้แรดฟอร์ด tap in เข้าไปนะที่เหลือในเกมไม่ได้มีอะไรที่น่าติติงมีจังหวะที่พลาดปล่อยให้ลิฟเดวิดวิ่งอ้อมมาเปิดให้ดีแลบยิงติดเซฟโอนาน่าช็อตเดียวที่เหลือก็ถือว่าทำผลงานได้ดีปรับตัวได้ดีกับตำแหน่งที่เน้นเกมรับมากกว่าเกมรุกด้วยซ้ำไปสำหรับวิงแบ็กขวาอามัดเดียโลนั่นเองนะจ๊ะถือว่าดูดีมีอนาคตแหละนะแล้วก็เชื่อว่าจะประสานงานกับเซนแบ็กฝั่งขวาได้ง่ายขึ้นเพราะไอเดียโลเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็เล่นตามแทคติกของโค้ชได้ดีแต่ผลงานเนี่ยจะมองว่าก็วูบวาบช่วงแรกหลังจากนั้นก็มาห่วงเกมรับซะเยอะแล้วก็มีจังหวะโดนตัดฟาวล์บ่อยๆก็ทำให้อาจจะแหยงอาจจะหยองกันไปบ้างสำหรับเดียโลนะจ๊ะเกมนี้โอเคนะเอาไป7คะแนนไปดูที่วิงแบ็กซ้ายของเราขวัญใจอาจารย์กุ๊กกันบ้างแล้วกันดิโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเล็งเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายนะจ๊ะโอ้โหชื่อมึงยาวเหลือเกินนะอ่ะตามนั้นแหละทั้งทีมเนี่ยมึงได้เล่นครบ90นาทีได้ไงกูอยากรู้มากเลยงงมึนตื้อแบบ อะไรก็ไม่รู้เปิดบอลก็สเปซสปะจังหวะที่เขาแกะเพชรกันมาสวยๆแม่งก็เตะบึ้มทิ้งไปจังหวะจะไปข้างบนแม่งคืนหลังอะไรอย่างเงี้ยคือดูแล้วมีความมุ่งมั่นร่างกายดีเล่นบอลได้2เท้า แต่มันไม่เข้ากันสักอย่างเลยอ่ะซึ่งดาโลเจ๊ว่า ถ้าไม่ใช่คนบ้านเดียวกันกับอโมริมนี่ก็รอดยากอยู่ยากเหมือนกันนะเกมนี้ คุณคือจุดอ่อนนะอีโลนะเพราะนั้นวันนี้เอาไป5คะแนนเอามาที่คู่มิดฟิลด์ตัวกลางกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะ32ทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นเกมที่ยืนยันอีกรอบหนึ่งว่าคู่นี้ไม่ควรยืนร่วมกันในระบบการเล่นของรูเบน อโมริมนั่นคือคริสเตียนเดอะบาลานซ์เอริกเซนแล้วก็ปี้บ่าวเกษมวิโรจน์นะไปที่เดอะบาลานซ์ก่อนก็แล้วกันเกมนี้เป็นเกมที่เขาดูออกบอลได้น่าผิดหวังมากที่สุดเกมหนึ่งได้ดำเห็นเขาเล่นแบบยูไนเต็ดมานะตำแหน่งการยืนการ ขยับ pressing การเคลื่อนที่ เอริกเซนไม่ได้มีความโดดเด่นด้านนี้อยู่แล้วนะเขาโดดเด่นเรื่องการออกบอลการเชื่อมเกมการดึงจังหวะเกมจากช้ามาเร็วจากเร็วไปช้าอะไรแบบนี้เขาจะเก่งเพียงแต่เกมเนี้ยการออกบอลมันเหมือนพอเพื่อนไม่อยู่ตำแหน่งที่เคยเล่นอ่ะก็เล่นระบบนี้มาตั้ง2ปีกว่าพอมาเปลี่ยนเกมแรกเนี่ยมันก็มีงงกันอยู่บ้างก็เลยทำให้ฟอร์มการเล่นเนี่ยมันดู drop ลงไปกว่าเดิมนั่นเองซึ่งนี่เป็นครั้งแรกๆที่จะดำติติงเอริกเซนเลยก็ว่าได้เพราะส่วนตัวชอบเขาเป็นการส่วนตัวแล้วก่อนนั้นเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมาโดยตลอดที่ได้รับโอกาสลงสนามนั่นเองนะอ่ะเอริกเซนเกมนี้ไม่ดีนะจะเอาไป6คะแนน มาที่พี่บ่าวนี่เกษมวิโรจน์นี่โอ้นัดแรกที่ลงสนามตอนนู้นนี่ใส่เสื้อไซแอนนี่อย่างที่บอกไปช่วงหลังนี่แม่สตอปัดกุ้งคั่วกลิ้งไตปลาของคุณแม่นี่ร้อยจังหู้นี่ตอนนี้2แกนแล้วนะพี่บ่าวก็เกมนี้นี่จังหวะเสียประตูของเรานี่พี่บ่าวรับเต็มๆเลยก้าวไม่ทัน ยืดตัวไปแล้วไม่ทันช้ากว่าไอ้ยัดจินสั้นไปหน่อยนึงที่เหลือก็เอาตัวรอดได้เป็นบางจังหวะนี่เปลี่ยนเกมจากรับไปรุกได้โยนบอลไปสวยๆข้างหน้าหลายลูกนี้ร้อยนัดนะพี่บ่าวนะแต่ว่าภาพรวมแล้วต้องมีลูกหาบมาช่วยจะเป็นอูกาเต้จะเป็นเมนูก็ว่าไปถ้าพี่บ่าวกู้เอริกเซนตายแฝดบอกเลยงานนี้พี่บ่าวเอาไป6คะแนนเอาไปที่ตัวรุกของเราอย่าง อาเลฮันโดนิวคริสโนโรนัลโดกานาฉายกานาโชกันบ้างนะจ๊ะวูบวาบนะมีพื้นที่เล่นแล้วก็ไปกับบอลได้ดีเหมือนเดิมตามที่เห็นนั่นแหละแต่จังหวะสุดท้ายนั่นคือจังหวะที่กานาโชต้องปรับต้องปรุงต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆโอเคละในวัย 20 ปีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องเรียนรู้ก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าหลายต่อหลายช็อตเนี่ยการเลือกจังหวะเล่นของเขามันดูผิดเพี้ยนไปนิดนึงในมุมเจ๊นะก็ไม่เป็นไรอ่ะปรับปรุงปรับตัวกันต่อไปก็แล้วกันแล้วยิ่งพอมาอยู่ในแท็กติกของอโมริมต้องหุบเข้ามาข้างในเนี่ยโอ้โหเจอเตะกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยเห็นไหมแต่พอพักหลังยืดไปทางซ้ายเริ่มได้บอลเริ่มวูบวาบมากขึ้นเพียงแต่ว่าระบบการเล่นนี้ไอตัวปีกเนี่ยมันไม่ใช่ปีกอาชีพมันต้องหุบเข้ามาช่วยตรงกลางด้วยก็ต้องรอดูว่าอโมริมจะปรับกานาโชได้ไหมกานาโชจะปรับเพื่ออโมริมได้หรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะอ่ะเกมนี้เอาไป 6.5 มาที่บรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนานโฟคิงกับทีมของเรากันบ้างก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เงียบนะพอขึ้นไปยืนตัวรุกฝั่งขวาเนี่ยเงียบทุกทีเลยตำแหน่งนี้นะแต่พอครึ่งหลัง drop มาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางก็กลับมาโดดเด่นเหมือนเดิมเพราะนั้นตำแหน่งการยืนตรงนี้บรูโน่ต้องปรับตัวเหมือนกันอโมริมเองก็ต้อง ใส่ assignment ใส่ความรับผิดชอบให้บรูโน่ชัดเจนว่าจะต้องทำยังไงให้บรูโน่กลับมามีบทบาทกับทีมเหมือนเดิมโอเคอาจจะไม่ต้องมาเหมือนเดอะแบกเมื่อ4ปีที่เขาทำมาตลอดแต่ให้มีส่วนร่วมกับเกมเพราะว่าบรูโน่เป็นคนที่ออกบอล ทีเด็ดทีขาดออกบอลได้เสียแล้วมันได้ลุ้นนั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเกมเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้เกมที่ดีแต่ก็ปรับมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็กลับมาสู่ ตำแหน่งที่ตัวเองถนัดอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเดอะยัวนะจ๊ะอ่ะเอาไป6คะแนน เอากองหน้าตัวเป้าของเรา1ประตูของเขาหลังจากนั้นเงียบกิ๊บ jogging pressing เหมือนเดิมสำหรับมาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ด MBE นะจ๊ะส่วนตัวเจ๊ดำก็มองว่าถ้าเกิดวิธีการเล่นแบบนี้เขาเล่นหน้าเป้าไม่เหมาะเพราะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยเล่นได้เฉพาะกับหลังลายก็คือสอดเข้าไปในพื้นที่ทำประตูเล่นหน้าลายไม่เป็นก็คือเชื่อมเกมกับเพื่อนไม่ได้พิงกองหลังไม่ได้กระแทก tackle เก็บบอลไม่ได้เพราะนั้นจะไม่ค่อยมีประโยชน์ในแท็กติกนี้แต่การทำประตูได้ก็ยกประโยชน์ให้เขาไปก็แล้วกันนะที่เหลือเหมือนเดิมตามสไตล์ jogging pressing ของเขานะยิงประตูได้แต่ขอหัก1คะแนนแล้วกันนะเอาไป6คะแนนนะจ๊ะอ่ะมาต่อที่ตัวสำรองของเรากันบ้างลุคเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอลงมายืนเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายนะจ๊ะโอเคละตำแหน่งการยืนวิธีการเล่นไม่เป็นห่วงเลยเพราะเขาทำได้ดีอยู่แล้วกับทั้งทีมชาติอังกฤษและกับยูไนเต็ดก่อนหน้านี้แต่สภาพร่างกาย การร้างสนามไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยโอ้โหมันเห็นนะ speed บอลน้ำหนักบอลเพี้ยนหมดการเคลื่อนที่การขยับตัวทุกอย่างมันดูยังไม่ค่อยลงล็อกแต่เชื่อว่าถ้าลุคชอฟิตก็จะเป็นนักเตะคนสำคัญในแท็กติกนี้ของรูเบนอโมริมได้ไม่ยากไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายหรือวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะจ๊ะเพราะนั้นลุคชอวันนี้ไป6คะแนนอ้าวไปกันที่ไอ้อูกันบ้างกันแล้วกันมาเนลอูกาเต้เฮ้ยลงมาแล้วทำให้เกมมันดูคึกคักขึ้นตัดบอลได้สวยแย่งบอลได้ดี tackle ได้ดีแล้วก็แกะ press ได้โอเคเพียงว่าการออกบอลไปสู่จังหวะต่อไปจังหวะต่อเนื่องเนี่ยไม่ใช่จุดแข็งของเขาก็เลยทำให้มันมีการออกบอลผิดพลาดอยู่บ้างเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขาเล่นร่วมกับบรูโน่ร่วมกับกาเซมิโร่หรือเมนูอาจจะช่วยทำให้ผู้เล่นที่เล่นคู่กับอูกาเต้เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาก็ได้นะเพราะเจ้าตัวเนี่ยยอมเป็นแบบเด็กยกเปียโนปิดทองหลังพระถือว่าบทบาทตอนนี้น่าจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสำหรับไอ้อูของเจนะจ๊ะเอาไป6คะแนนอ้าวมาที่เดอะลีลาโจชัวเซิร์กเซ่กันบ้างอาจารย์ดูของหลายๆคนตึมตื้อดึมตื้อดึมช่วงหลังกินแซบนะออกตุ้ยๆเหมือนกันนะเวลาจ่ายบอลจ่ายขาดเวลายิงบอลยิงเกินตกลงมึงเอาไงมึงถนัดอะไรเนี่ย แล้ววันนี้ได้โอกาสเล่นเป็นเบอร์ 9.5 ที่มึงชอบด้วยแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเก่งได้หรือไม่มีวี่แววที่จะเล่นเข้ากับเพื่อนได้เพราะนั้นดูแล้วเหนื่อยแน่สำหรับเซิร์กเซ่นะจ๊ะวันนี้เอาไป5คะแนนอ้าวไปที่รัสมุสเดอะซ่อนแอบฮอยลุนนะจ๊ะแม่กองหน้าสาย skinship นะวิ่งไปที่ว่างมีพื้นที่และแม่งคืนหลังพอบอลจะไปข้างในปั๊บแม่งเอาตัวไปเบียดกองข้างหลังแบบเสียดสีนี่มีความสุขมากจังหวะตัดเข้าในได้จะยิงไปส่งอะไรแบบนี้คือ โอเคละ21 ขวบมันก็มีเวลาพัฒนาอย่างที่บอกไปแต่เพียงว่าตอนนี้เราต้องการกองหน้าที่มันใช้งานได้ในแท็กติกของอโมริมนัดแรกก็จริงแต่เชื่อว่ายังต้องพัฒนาแล้วก็ยกระดับไปอีกเยอะเลยกับการที่จะไปยืนหน้าเป้าในแท็กติกนี้นั่นเองนะจ๊ะภาพรวมแล้วก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละเล่นไปบ่นไปคนดูไปก็บ่นไปนะสำหรับน้องหอยนะจ๊ะวันนี้เอาไป6คะแนนปิดท้ายกันที่เมสันเดอะล่องหนเมาส์กันบ้างกันแล้วกันลงไปในช่วงท้ายเกมเลยประมาณ 6-7 นาทีรวมช่วงทดเจ็บเนี่ยก็ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรมากแต่เชื่อว่าแท็กติกนี้จะนำแอบหวังถ้าเขาฟิตนะเล่นเป็น double ten อยู่หลังกองหน้าตัวเป้าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เมสันเมาส์กลับมามีโอกาสโดดเด่นได้เหมือนสมัยที่เขาอยู่กับฐานะไก่ขารักเชลซียุคที่คว้าแชมป์ยุโรปกับทูเคิลเนี่ยเขาเล่นตรงนั้นร่วมกับติโมแบนเนอร์ไงข้างหน้าเป็นคาฮาแวตอาจจะหวังได้ขอแค่มึงฟิตก็แล้วกันนะเดอะซ่อนแอบนะเกมนี้อ่ะวัดผลอะไรไม่ได้นะเอาไป6คะแนนมาที่ผู้จัดการทีมของเรานะจ๊ะเดอะรูริมนะจ๊ะรูเบนอโมริมเกมแรกเป็นไงรู้แล้วใช่ไหมว่ามันไม่ใช่งานง่ายนะนรกพรีเมียร์ลีกยินดีต้อนรับนะจ๊ะกับการปรับแท็กติกมายืนหลัง3การซ้อมแค่2วันทำได้ขนาดนี้เจ๊ดำก็พอใจนะเพียงว่าความคาดหวังเจ๊ดำคือเก็บ3แต้มจากอิปสวิชให้ได้ ทำไม่ได้ก็ผิดหวังเล็กน้อยนะภาพรวมแล้วยูไนเต็ดในมืออโมริมดูมีอนาคตเพียงแต่ว่าผู้เล่นจะเข้าใจแท็กติกเขาแบบโจ่งแจ้งแบบจะแจ้งแบบ 100% เนี่ยเมื่อไหร่เท่านั้นเองอันนี้สำคัญถ้ารอนานๆเนี่ยบางทีอาจจะบั่นทอนหัวใจได้นะอย่าให้นานเกินไปเอาเพลงมาใส่ทำไมวะเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าการมาของเขาคือแค่เกมแรกอย่าเพิ่งไปคาดหวังอย่าเพิ่งไปอุ้ย save อโมริมเอาพิรุธกลับมา ใจเย็นๆเพื่อนนะ ให้เขาได้ทำงานให้เขาได้ปล่อยของให้เขาได้สื่อสารกับนักเตะใส่แท็กติกลงไปใส่รูปแบบการเล่นลงไป หลังจากนี้ฤดูกาลนี้มารอติดตามผลกันแล้วว่าเป็นไงนะ ส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าเอาละถ้าจะเปลี่ยนไปหลัง 3 เอาให้มันรู้กันไป นักเตะคนไหนเล่นได้ให้มันเล่นเล่นไม่ได้ให้มันนั่ง ให้มันเด็ดขาดในวัย 39 ปีเขายังต้องเจอบทพิสูจน์อีกเยอะเลยสำหรับรูริมของเจ๊เกมนี้อะเสมอตัวความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏแล้วกันเอาไป 6 คะแนน และนี่คือทั้งหมดของ Red Devil นะจ๊ะกับการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นของยูไนเต็ดเกมที่แบ่งแต้มกับอิปสวิชทาวน์ได้ 1 ประตูต่อ1เนี่ยเอาไปคนละ 1 คะแนนกันแล้วกันนะอ้าวพวกแกคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้ให้เจ๊ดำด้วยกันแล้วกันนะอีหอยหลอดนะจ๊ะ เอาเหมือนเดิมอวยพรกันนะให้พวกแกมีความสุขมากๆกับการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แบบนี้ด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันนะจ๊ะใครเจอเรื่องอะไรยากๆเจออุปสรรคอยู่สู้เข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ และกลับมาเจอกันได้ใหม่กับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งถัดไปส่วนวันนี้ ไปเว้ย